สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นInazuma Eleven Go Striker 2013 นะครับ กับความทำแหลกกันนะ <coughs> โอเค แล้วก็แต่ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ โอ้ ตอนนี้ FPS ตกอยู่ที่ประมาณ 50 20ถึง50 นะ โอ้ อู้ก็ไม่ค่อยแหลกนี่หว่า เฮ้ย ก็เล่นได้นี่ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ก่อนนี้ถ่ายแหลกเลย แหลกมากคืนนี้เปลี่ยนการ์ดจอแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหหาย no lag ทันที เรามาเข้านี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเล่นแล้วเด้งหรือเปล่านะ เวลาถ่าย เทนมาร์กก็จะ บ่นยาว ซาซะโมชิโด อันนี้ชื่อทีมปะ โอเคซะ โอเค <coughs> เราก็ได้ทีม Inazuma Eleven Go Striker เอ้ย ไม่ใช่ ไลมงโกด้วยว่ะเออ ฮะฮาชิมินุโอเค ก็ทำการพากยาวไปครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น part แรกเลย เออทำไมดูมันแหลกๆนิดหน่อยนะ แต่โอ้โห FPS ตกเลย เรามาเปลี่ยนท่าให้นี่ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยน เขาเล่นไปก่อนเถอะ ในทัวร์นาเมนต์มีอะไรบ้างวะโอ้ย แต่มันยังไม่เปิด มันยังไม่เปิดล่ะ เพราะเรายังไม่ได้เล่นในนี้ มันเราไม่รู้ว่าเราต้องเล่นอันนี้ไปเรื่อยๆ มันถึงจะได้ทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ ไป แล้วก็ลองเข้าไปเล่นก่อน โห lag lag นิดเดียวนะครับ คงทนกันได้อยู่ โอเค FPS ก็ตอนนี้ก็ตกที่ 30ถึง50 โอ้20 แล้ว ชิป ไม่เป็นไร <coughs> ก็เล่นได้อะ Yeah no lag โอ้โห ลื่นเลย อันนี้ก็ถือว่าไม่ลื่นมากนะ แต่มันก็ถือว่าพอใช้ได้ โอเค เรามาเจอกับ ซาตายาโรเซต เจอกับทีมไรมงนะครับ โอเค แล้วก็ จะทำอะไรดี มันดูช้าๆเลยนะ ไม่ลื่น มันต้องแอร์แลนติสวอลเอ้ย ไม่ เพื่อความสมจริง เอ้ย ช่างเหอะ แข่งกับทีมไรมง ช่างมัน เราอย่าไปสน ไอ้นี่มีท่าอะไรบ้างวะ มีท่ายิงวิมีท่าเลี้ยงด้วย เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ไอ้นี่ท่าอะไรวะ ท่าแย่งทำไมมี แป๊บนึงนะ ทำไมท่าแย่งมี นั่นใช่ท่าแย่งปะเออใช่ทำไมท่าแย่งมีสองท่าวะ ไอมันชื่ออะไรวะ คาริยะเออคาริยะโอเคนะใครไม่อยากดูตอนนี้ก็ข้ามไปก่อนนะสลิงนี้มีท่าโอ้โหสามท่าเอ้ยปั๊บด่วนมันมีท่าบ้าอะไรบ้าง เดี๋ยว yeah stupid ว่ะ โอเค oh shit โอ้มีแค่ โคลิสว่าเออนี่มันต้อง ผมจำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกด้วยซ้ำ เราจะเล่นเลยหรือเปล่า ปรับทีมอะไรก่อนไหม การที่จะกดปรับทีมอะไรนี้ก็กด Ctrl นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาให้ครับ แล้วก็คลิกไปที่อันแรกมันก็จะให้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็จะสามารถย้ายผู้คนไปได้นะครับแต่ผมไม่ย้ายนะตอนนี้ใช้ทีมแบบนี้ไปก่อนนะ formation ปกติกด E เพื่อการจะเข้าแข่งขันแล้วกดอันนี้ yes นี่ no นะโอเค let's go yeah ไม่รู้ว่าตอนเล่นจะแหลกหรือเปล่านะ แหลกแหละแต่คงแหลกไม่มาก ใช้ไข่ซ่า ใช้ไข่ซ่าโอเค ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งอู้ FPS ตกเลย ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่อ่ะทนดูกันได้ครับ โอ้ FPS 19 18โอ้โหโอ้โหไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ อย่าแย่งสิ yeah เอ้า shit เทมาเทมานี่ไม่เคยเจออ้าว what the เอ้า มา เอาไปเสียบ เฮ้ย เอา มาแล้วครับ ชื่ออะไรลืมอีกแล้ว คาริยะเออไอ้นี่เฮ้ย อีกก็สู้อีกก็สู้ เออเอา ไอ้ shit ฟาวอีก เสียบหลายทีไม่ฟาวเสียบครั้งนี้ฟาว เฮ้ยเฮ้ยเออเสียบ ขันตีนหน่อย แย่ มาแล้วเอ้ยไม่มีใครอยู่หน้าเลยเหรอมาครับกัปตันเอ้ยส่งให้โอ้ เชิดมันพร้อมแล้ว มา ไม่เคยเจอไซไวเดอร์ไซไวเดอร์ ไซไวเดอร์เฮ้ย มา เฮ้ย ไซไวเดอร์ วีเจอร์ yeah เข้า อ้าวมาคิงทัดเหรอ ฮันโด เอ้ยเข้า เดด รู้สึกนี่เป็นท่าเลเวล3ของ ไอเอนโดนะ โอโซกาตระโอเคโอโซกาตระ โอ้ยาระไนกาโอเค เฮ้ย no way you stupid พูดไม่ทันขาดคำเฮ้ย Fire Tornado คีสลาตันก็นั่นเอง ชิปแล้วเวลหนึ่งไปแล้วไม่มีอะไรทำ มันเตะเวลหนึ่งกลางสนามเวลหนึ่งมันก็ไม่เข้าแล้วเฮ้ย Burning Cash Burning Cash เอ้ยทำไมมันดูแหลกๆวะเวลาโกรับ ดูแหลกวะ โกรับแล้วดูแหลก บุ่มไปเลยอุ้ยหายแหลกจริง เอ้า what the เอ้า มาครับ เอ้าเทนมามีแค่ท่าเวลหนึ่งนี่ว่า No you gotta kid me จนได้ No นี่มาสิอิมาดะ สไปเดอร์โทโร ผมลืมท่านี้นะท่านี้มันแปลว่าอะไร เรียบร้อยคุณจบสุดงี้อ้าว fuck No you เฮ้ย เฮ้ย ซื้อเรื่องนี้อ้าว มาลุนพีดิชกิ อ้าวเฮ้ย เดมันก็อีกเซอีก อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้อีกซะ มาแล้วไอตัวจิ๋วเฮ้ย อ้าว เฮ้ยยังไม่เคยเจอไอติสวอล อาลันซิสวอลอาลันซิสวอลติ้งนี่อาเดอร์ เด you day ส่งมาให้สุรงี้ you fool เฮ้ยสุรงี้อ้าวสุรงี้ แย่เฮ้ยอย่าดิ เปิดโหมดโหดเลย เปิดโหมดโหดคือ shift control นะครับ ซื้อเรื่องนี้มาแล้วเอา อะไรอ่ะ ฟาวอะไรอ่ะ what the อ้าว โหมดโหดดับเลย ถ้าทำฟาวนี่โหมดโหดดับเลยเหรอ ว้าว เฮ้ย แนวกำลังจะส่งอยู่แล้ว อันนี้ก็ ตีกิบอมบาแล้วก็บึ้มความจริงนี่ผู้เล่นที่โดนระเบิดนี่ตายไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีทาง มา มิสเตอร์ เยอะอยู่ไหนนะมันจังเลย มันไปไหนแล้ว เฮ้ยไอ้ bitch วิ่งหนีเห็นไหม เดี๋ยว เออแหละดีมากเอ้ยลูกพี่นี่เกียรส่งทำไมแล้ว มันยิงได้อะ มันถ้า ดาบบรรพบุรุษเออนี่ใส่ไปเลยแมวให้กับตันยิงให้กับตันยิงว้า โมโทซะ เออเออเออ เออเออเออ มาแล้วมาแล้วมันชื่อท่าอะไรนะ โคลิซิโมอะไรก็ไม่รู้ เออ โคอะไรไม่รู้อะโคลิซิมัมมา โคลิซิโมเหรอ น่าจะไม่ใช่มาชิงชาติอีกละ2-0 เดย์ yeah จ้า ไรมงเชียร์ก็ชเดสใหญ่สกายเดส มาครับมาครับเฮ้ยมีการส่งลังอะไรกันเนี่ยนี่มันแผนบ้าno wow shit มังกรขย้ำนะ <coughs> เนว เวลหนึ่งไปนั่นแหละ Burning Cat เดือด อุ้ยเวลาโกรับนี่มันแหลกจังเลย นะเวลาโกรับมันดีเลยจัดโอ้โหมีโอ้โหแหลกแหลก เมื่อกี้มีแหลกนิดหน่อยครับ ขอโทษด้วย เวลาโกรับนี่มันแหลกแหลกจัง ไม่แหลกแหลกจังอ่ะมันคือมันแหลกซูเปอร์เฮ้ย อย่าโผล่หน้ามาให้เห็น เอ็นดู มาไม่เคยเจอเออเนวไม่เคยเจอ ไปโลโต้ขึ้นหน่อยไหม เฮ้ย เออใช้ท่ามันแหลกๆจัง หามันยังมีเปล่า เฮ้ย เสียงแล้วก็พอใช้ท่านี้เสียงก็จะบั๊กนะไม่ใช่ มันบั๊กหาอะไรเนี่ย เออเลิกบั๊กสักทีเฮ้ย สายไวเดอร์อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก วีเชีย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยฮาร์ด หมาคิงชัดฮันโด เอ้ยต้องตาเลย หลับแล้ว โกเร อูลูกบอลหมุนติ้วๆเลย3-0แล้ว ครึ่งแรกก็3-0แล้ว เรมเชียคัชเดสกายสกายเดส เดี๋ยว เราลงให้สุงี้ ยูฟู โอ้ อีกแล้วเหรออาคิสาตันกลางสนาม อุ้ยเดี๋ยวโกมันก็แหลกอีกอะ อย่ายิงอย่ายิง ไม่ทันเหรอ เดี๋ยวโกแหลกอะเอ้ยโกอย่าแหลกดิโกอย่าแหลก พูดถึงดีเลย์จัด แหลกดีเลย์จัดครับ แหลก โกรับอะ ติ้ง เย้สุดงี้ได้แต่สักทีว่าฉันรอวันนี้ไม่นานแล้วอย่าละไนกะ อย่าละไนกะ อย่าละไนกะเด้อ อย่าละไนกะเด้อเอานี่ไป เอานี่กินซะเฮ้ย เฮ้ย ดีวิลบัส ดีวิลบัสไปแล้วครับนี่สุดงี้เฮ้ยอะไรนะ ไม่ท่านี้อีกแล้วเหรอ นี่รู้สึกจะเป็นท่าเวล3ของเอนโดนะอันนี้บอกไปแล้วเลย แล้วก็รับไม่ได้ แย่ ในเกมนี้บอทมันจะไม่เก่งมากอะ ไม่ใช่ไม่เก่งมากไม่เก่งเลยอะ แย่ไอ้มงเชื่อก็คือเสียสกายเดส เสียสกายเดสพูดอะไรของมัน ไม่มีใครพร้อมเลยเหรอ อ๋อแย่งกันอีกเฮ้ยเทนมะเทนมะเทนมะวีรบุรุษ เร็วเน่เป็นไงแค่นี้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อย่า ยิงตั้งแต่ตรงนี้เลยจะเข้าไหมน่ะถ้าเข้านี่ แบบ มักวิ่ง ไปท่ากากไป ถ้าเข้านี่ มาครับเฮ้ย โอ้นี่ท่าเดิมอะ ฮันโด นี่เป็นลูกแรกที่เอนโดรับได้ โอ้ยเห็นมาเหนื่อยแล้วเนอะ อีกสู้อ้าว วัดเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยท่านี้ไม่ฟาวอ่ะเนี่ยฟิวคือล้มไปกับตา แต่มันไม่ขัดขาอ้าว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 อะไรเนี่ย มึน มาคาเซโด เฮ้ยอย่าขวางเลยโอ้โหชนครั้งเดียวมันชนไปสองคนเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่ให้พาล็อกไอติสวอล ซูวอลไอแลนติสวอลอีกครั้งครั้งสอง อ่ะเดอโอ้รู้สึกไอ้นี่จะโดนนะเอ้ยครั้งที่แล้วนี่โดนปะ อันนี้ก็ไม่รู้สินะ No you stupid เอ้ยคาริยา มันไม่พอละจบให้มันเตะไปเถอะ โอ้โหชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้วเวล2น่ากลัว เฮ้ยนี่เอา Fire Tornado คิสาตัน เอาไปเลยเวล3โถมเดี๋ยวเอ้ยจะแหลกวะเนี่ยเฮ้ยเออนี่เริ่มโอ้ยก็แหลกนิดเดียว ไรฮันดอ ไรแฮน ย่า นี่ ถ่วงเวลาครับน้องถ่วงเวลาเดี๋ยวมันก็หมดครึ่งแรกแล้วหมดแล้วด้วยซ้ำ เนี่ยเดี๋ยวเปิดไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวไม่หมดวะ หมดดิ เอ้าไม่หมดเว้ยไม่หมดเล่นต่อ เฮ้ย ไม่เคยเจอโอลิมปัสโอลิมปัสมา โอลิมปัสฮาร์โมนี โอลิมปัสฮาร์โมนียอ เฮ้เจเฮ้เจ งงเลย ขออีกลูกคือขออีกลูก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  ขออีกลูกมาได้แล้วอีกลูกเฮ้ย จะเข้าหรือเปล่าใส่ไวเดอร์วีทู เฮ้ ทำไมผมงงทำไมมันต้องแยกเป็น V1 V2 อะ ไอ้มดแดงว่าเอ้ยไม่ใช่เออ fuck you yeah เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย งงกันทั้งสนามครับ แล้วนายรับได้ไงอ่ะเอาหมดครึ่งแรกแล้วเอา มันยังเสียงเพลงทำไมไม่เปลี่ยนนะ ช่างมันไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรโอเค เดิน เรามาดูกันว่าเราต้องเปลี่ยนใครบ้าง โอเค ความเร็วใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง แป๊บนึงนะ ย้ายกุญแจดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าอันนี้มันเปลี่ยน formation เอา formation เดิมแหละ นี้ป่ะ รู้สึกอันนี้จะเปลี่ยนไม่ได้นะเออนี่ไงอันเนี้ย เราจะย้ายกุญแจไปอยู่ที่โอ้โห รู้สึกมันไม่เพิ่มเลยด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อทีมเราซูเปอร์กักกักอย่างนี้อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน ใช้แบบนี้แหละ มันเดิมมันเหมือนเดิมมันดิสแล้วมันดิสแล้วโอเค let's go let's go go เข้าเส้นครึ่งหลังแล้วนะครับทุกคนอ้าวเฮ้ยเราไปอยู่ฝั่งนั้นแหละเป็นฝั่งนั้น เข้ามาเซ่ มันมามันเขียนลูกแล้วเออเสียบคนอีก ไม่ยอมให้ยิงเน่อ้าวฟาวอีก ใช้สกายใช้เด็ก อะไรของมันก็ไม่รู้ แต่เกมนี้ก็ผมว่ามันก็ถือว่าสนุกสนุกอยู่เอา ถือว่าผมว่ามันก็เป็นเกมแนวเอามีการส่งครับ เอาเร็วใช้ไหมเนี่ย เตะสยักกับ ติ้ง โอเค มาคาสเต มาคาสเต็ก เร็ว รีบส่งรีบส่ง แย่ เอ้ยส่งมาให้นั่นดีกว่า ไม่ใช่ของส่งให้รุ่นพี่นิชิกิเนี่ยแหละ อย่ามาแย่งตัวจิ๋วนะ ตัวจิ๋วไม่ยอม นี่ท่าเนี้ยแหละ แรงใช้ได้เอ้ยเนี่ย stupid ว่ะเฮ้ยนิชิกิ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 นะ โอ้จะให้นิชิกิยิงซะหน่อย เฮ้ยเอาอะไรของมันท่าเลี้ยงเหรอ เฮ้ย สักมาเซเป็ดอะไรมันฮาเซงเป็ดยอมรับโอ้เชี่ยแล้ว Now you fuck you fuck you เอา ไม่เคยเอา เทนมา แนวแล้วเมื่อกี้เผลอไปกดเปิดมันโหนะ คนนี้บุ๊ก ไฟเยอร์ทอร์นาโดมันพูดเป็นไฟยันธรณีบุกอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็เป็นเหมือนเดิม โถไม่ดื้อ แหลกทำไมเวลาใช้ท่าหนึ่งมันแหลกๆอะ แบบนี้แคสเซ่ โอ้โหแต่แหลกเฮ้ยขอร้องพี่ขอร้องอะ แล้วก็ทวงเวลาไป เฮ้ยไม่ได้ดิเราเปิดมาหกอยู่ อาจจะคุชิมะอาจจะอาอย่างไรกัน อ้า No ไม่เคยเจอนิชิกิเอ้ย ไม่เคยเจอนิชิกิเล่นแรงมานิชิกิสักทีเฮ้ย เทนไรโอ้ เฮ้อ ฮจินไลโอ เฮ้ย มันงงอะไร อ้าว ฮันโด จะรับได้ไหมคือไม่ได้แน่นอน ยิงไกลขนาดนี้เวล3ด้วยถ้าได้ก็ ไม่พิงพิงละ มาคิโมชิชิเซวะอะไรของอ้าวอะไรอะ เอ้าอะไรเนี่ยเผลอไปกดเลยเนี่ย เป้า โน อะไรมือ5-0แล้ว โอ้โชคดีนะตอนนี้เสียงไม่ติดบั๊กแต่ติดบั๊กไปแล้วตรง อีมินิมิเปโลนะอ้าวแย่งกันเสียบอีกส่งไปค่ะเอ้ย เฮ้ย กัปตันอ้าวกัปตัน ไม่เคยเห็นเทนมาเลยอิมาดะสไปเดอร์โทรสไปเดอร์ทอร์นาโดหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่หรอก ส่งก่อนส่งก่อนทำไม เมปาหันเลย ฟริงเราสอง ไม่โอ้โหเนี่ยดูดิมันกระจายออกไปหมดเลยอะ นี่จ่อหน้าเอนโดเฮ้ยฟริงโคลิซิมัม โคลิพิสติมัมอะไรไม่รู้ โคลิซิโมดิ ชินมาชิงซัดฮันโด ฮันโดฮันโดเอาเฮ้ยรับได้อีกแล้วอะไรของมันเนี่ย อุ้ยทีพีมันเหลือน้อยครับ เราต้องให้ไซเบอร์ยิง เอาแล้วเสียบทำพื้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวชะกาดมันไม่มีทีพี เริ่มทีพีเหลือน้อยเราก็ยิงไปจากตรงนี้เลยเฮ้ย ให้มันเหนื่อย นี่คือการแกล้งเอนโดไซเบอร์วีทู มือเปล่าเหรอ นั่นไง ที่จริงใช้เวลหนึ่งไปนี่ก็ได้นะ60ยิงเอื้อเอื้ออัดไป อัดไป ไรมุงชัวโคชิเดะอัตบะซับกับเด เอ้ย ซึ่งถ้าเกิดมีคำถามว่าเกมนี้หาได้จากไหนนะ ผมจะ มันเตะผมจะบอกตรงๆเลยว่าผมไปซื้อแผ่นเกมมานะ <coughs> ไปหาซื้อกันได้ <coughs> อย่า เวลหนึ่งไปละมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก โถไม่ดื้อ มันก็โถไม่ดื้อ โอ้แหลก วันหลังใช้แกนออฟไกอาแล้ว เดี๋ยวอะไรเบอร์นิ่งแคทเนี่ยอยากให้มันเข้าสักลูกโอ้ยแหลกอยู่นั่นแหละ FPS ตกเลยอ้าวเราก็ถ่วงไปแล้วครับจุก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  เออ บนอะไร บนอะไรเองงเบยงงเบย เฮ้ย เตะก็ส่งแล้วยูสติเบต เอสเรื่องนี้ได้ยังอ่ะ โอ้โหสองคนแบบนี้พี่โอ้โหสามคนอย่างนี้พี่ก็ เจ้า อะไรออกมาก็ไม่รู้ อะไรขึ้นมาดิไม่ใช่อะไรออกมาอุ้ยสิ่งนี้พร้อมดิแกมังงานมากไอ้อ้วน สิ่งนี้เอาไป บอกส่งซื้อเรื่องนี้ ซื้อเรื่องนี้โอเคไอ้เปิมโห ยังเปิดมันโหไม่ได้อ้าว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 ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะพี่ เสียหายนะ อ้าวซื้อเรื่องนี้โอ้โหดูส่งอะไรอ้าว ทำวัด นี่ต้องการทำวัด ไม่ โมโทนหายเลย เบเกอร์บอมบ้า <laughs> ตูม อย่างนี้สลิงนี้ต้องตายแล้ว เฮ้ย ไม่ยอมให้อภัยเด็ดขาด อ้าว ช้าจะทำอะไรอีกเนี่ย you stupid นี่อ้าวโห ผมเสียให้เนว โอ้โห เตะก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออิชเค้กคือท่าอ่อนๆนะ เฮ้ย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 ไม่มีใครพร้อมเลย ไก่นอกไก่อาเพราะเดี๋ยวมันแหลก ทีพีเลยเยอะครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย เออเนี่ยไม่แหลกเลยไก่นอกเอ้ย มีแหลกนิดหน่อย แกนซูเปอร์ไก่อะ เออ มีแหลกนิดหน่อยวะแต่ก็ไม่แหลกเท่าเบอร์นี่แคทอะเบอร์นี่แคทก็ซูเปอร์แหลก เฮ้ย no no นี่เทนมะส่งไปให้เทนมะแดนไกล เอาไม่ได้อู้ใหญ่อะ อย่า มาสิเจอท่าเลี้ยงฉันหน่อยยิงมาด่าชนะ นี่มา เฮ้ยท่าเลี้ยงลบไกลกำ ปิง โอ้คุณดินแตก นี่ทำสนามเขาเสียเนี่ยจะบอกให้ เซอร์เรงี้แล้วยังไงเราก็ต้องส่ง เอออะไรอะซือลึงงี้ทำแบบนี้ทำไม ไม่เคยเจอฉัน อ้าว what the นี่นะ โอ้ยอะไรอะ เออจะหมดแล้ว โอ้โห จะหมดเวลาแล้ว จะอยู่แค่060เหรอ ไม่มีทาง ไอ้หนุ่ม What the อีกุโซ มา And this wall อีกครั้ง 3 ครั้งแล้วเนี่ย Antolan in the wall Antolan เอ้ย พูดผิดเลยเนี่ย Atlantis wall เออ ให้มันเข้าใจ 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 กัปตันขอยิงลูกสุดท้าย อ้าว นั่นลูกสุดท้ายเหรอ เฮ้ย อ้า ไม่เป็นไร โอลิมปัสใหม่ โอลิมปัสฮาร์โมนีโอเค ก็ใช้ได้อยู่อ่ะเออนั่นมัน โอ้โห วิหารสวยจังอ้าว โอ้ no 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 you stupid อีกซอ อะไรเนี่ย เอ้ยไอ้เจ้าลิง อ้าวมีฟาวอีก ไม่เป็นไรยังได้ยังไปมันหมดแล้วด้วย ก็หมดครึ่งหลังแล้วเกมก็จะจบแล้วเอ้ยแต่เราได้บอลฉะนั้นเราก็ยิงต่อไป อย่าหยุดยั้งเอ้ยเทนมะพอมาเอ้ยผิด เทนมะขอเป็นลูกผู้ชายนะขอรับ อีขอให้เขาเถอะชนพวกตัวเองฮีอื้อฮีอื้อไม่มี จ่อหน้าเอนโดซะมันเข้าไม่เข้า ดูกัน มาร์ควินเทนมาขอลูกสุดท้ายพระเอกมาแล้ว โอ้ยเหนื่อย โหท่านี้เฉยเลย เข้า มา เทนมะลูกสุดท้ายได้ yeah นี่เทนมะบอกโอ้ลูกแรกของฉันน่ะ น่าภูมิใจหมดครึ่งหลังแล้วเว้ย มันจะเตะเหรอ เตะบ่อยนะ ไปซื้องี้พร้อมซื้องี้ได้ยิงแค่หนึ่งลูกเองน่าสงสาร อ้าว นั่นไงหมดครึ่งหลังละ โอเค ในที่สุดก็ชนะ แย่โอ้โหแลกตอนหลัง โอเคก็ไปได้ดีครับ ครึ่งแรกยิงกี่ลูกครึ่งหลังยิงกี่ลูกผมไม่รู้นะแต่4กับ3ลูกเนี่ยมัน7ลูกอะ โอเค ตึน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 แย่300ได้300 point โอ้โหอัพหมดเลย TP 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 แล้วเว้นไอ้พวกตัวสำรองซักอะ ไก่อะ อู้ไก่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  ไก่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  ไก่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ ช่างมัน โอเค แล้วก็ทำการ saving ก่อนครับ <coughs> โอเค เราก็จะได้เวลาจบคลิปกันแล้วนะครับ นั้นโอ้ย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 อะไรกัน โอเค ได้ของมากมายโอเค แล้วขอทำการจบคลิปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีฮะ